ามารถที่จะทำให้เกิด นะการถ่ายทอดความคิด เพราะนั้นพอมาเป็น 1.5 เนี่ย บอร์ดมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้างในนะฮะโครงสร้างข้างในเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีพยายามมีตัวพอร์ต ตัวเล็กๆ ก็มีพัฒนามาเรื่อยๆนะฮะว่าพอร์ตเนี่ยมันจะพัฒนามายังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยให้ดูให้ก็อยากจะให้เห็นนะฮะว่ามันเปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นตัวหนึ่งที่ นะฮะเหมือน นะก็คือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของฐานการที่เราจะใช้คำว่า coding นะฮะหรือโค้ดเนี่ย แล้วก็ลักษณะการโค้ดเนี่ยมันเป็นงานโค้ดแบบรูปธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เห็นนะฮะ วิธีการโค้ดตัวนี้ผมจะเล่าความเป็นมาเร็วๆนิดหนึ่งนะฮะว่ามันเกิดมายังไง เพราะนั้นก็จะย้อนกลับไปอย่างเร็วๆนิดในที่นี้เนี่ยนะว่า Google เองเนี่ยนะครับนะฮะ Google เองเนี่ยกับ MIT นะฮะเมื่อสักประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ ความจริงแล้วก็เป็นต้นกำเนิดนะฮะของตัวที่เราเรียกว่านะฮะผมสมมุติว่า ผมใช้คำว่า Google นะแล้วก็เป็นตัว coding นะ ใช้ลักษณะ นี้อย่างนี้นะก็คือ Google Code นะฮะ เพราะฉะนั้น เราเห็นว่ามันก็มีลักษณะของไอ้ตัว development นะฮะ เป็น Google นะฮะ สมมุติว่าผมใช้คำว่า coding แล้วกันนะ เอาเป็นตัวบล็อกแล้วกันนะฮะ สมมุติว่า BLOCKY นะ Blocky แล้วก็เป็นโค้ด นะฮะแล้วก็ Google นะฮะซึ่งต้นกำเนิดเนี่ยนะครับมันมาจากอันนี้มันมาจาก คำว่า Blockly Google Code Developer ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราจะเห็นว่า MIT เนี่ยกับ Google เนี่ยก็บอกว่าทำไงจะสอนเด็ก ให้เข้าใจได้ง่ายๆนะฮะ การจะสอนเด็กให้เข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยเขาก็เลยเสนอวิธีการพัฒนาเนี่ย ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Block Coding สมมุติว่าตอนนี้นะฮะ ในหลักสูตรของเราเนี่ยเราใช้ Python เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นภาษา Python
ประสา
นะฮะฝั่งนี้เป็น Python นะครับทางด้านนี้ก็เป็นตัวโค้ดเป็นโค้ดนะฮะ ต่างๆ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าวิธีการหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเวลาการรันการทำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ กดตรงนี้มันก็จะรัน นะฮะในลักษณะของการรัน ให้ตัวเนี้ยมันรันได้ ก็คือพูดง่ายๆคือมันทำได้ เวลาเราจะหยิบอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะหยิบได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะบอกว่าถ้าผมอยากจะต่อ if นะฮะแล้วก็ตรงเดี๋ยวลักษณะนี้เป็นเรื่องของ loop นะฮะ repeat 10 ครั้งในขณะนี้นะฮะเป็นเรื่องคณิตศาสตร์นะฮะมีอะไรบ้าง มี text มีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมี list เพราะฉะนั้นนะฮะเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากนี้แล้ว Google ก็ปล่อยตัวนี้เป็น Open Source
อาจารย์ครับ
แกนกลางนะฮะเป็น Open Source นะฮะก็คือให้คนเนี่ยเอาไป develop ต่อ โดยมี MIT นะฮะมหาลัย MIT เนี่ยก็ทำพัฒนาจากไอ้ตัวภาษาโลโก้เดิมเนี่ยมาเป็น Scratch เพราะนั้นเราจะเห็นว่าหลาย ๆ โรงเรียนที่เรียน Scratch เรียนอะไรเนี่ยมันก็เป็นหลักการเดียวกัน หลักการเดียวกันก็คือมาจากไอ้ลักษณะของโค้ดที่อยู่ใน หลักการอันนี้ เพราะนั้นถ้าเรามองจากตรงนี้ไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า KidBright เนี่ย ก็เช่นเดียวกัน นะฮะก็พัฒนามาจาก
อาจารย์ครับ
นะฮะบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า IDE ตัวนี้เป็น 1.6 นะฮะ 1.6 ที่ผมบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็หลักการก็เดียวกันก็คือพอเราเรียกเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบล็อก ให้เรา ถ้าเราบอกว่าเราหยิบบล็อกมานะฮะเสร็จแล้วจากบล็อกเนี่ยพอหยิบมาเสร็จเนี่ยนะฮะเราก็สามารถเอาบล็อกเนี่ยมาต่อกัน สมมุติว่าผมบอกว่าอยากจะ say hello world นะฮะให้กับ นะฮะในที่นี้ถ้าสมมุติผมบอกว่าผมอยากจะ say hello world ในเนี่ย เพราะฉะนั้นในกรณีอย่างเงี้ยเราก็เอาบล็อกเนี่ยมาทำการต่อ นะฮะมาทำการต่อ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
ปุ่มครับ ครับ โอเคครับครับ ครับทางคิวบิกบอกว่าสไลด์ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
<laughs> ครับครับว่าจะบอกอาจารย์อยู่ครับ ครับผม
โอเค ทำไมไม่ขึ้นนะ
เมื่อกี้ที่อาจารย์ลองสลับช่วงสวิตช์นะฮะ อาจจะเป็นช่วงอาจารย์สวิตช์ครับผม
อ๋อแชร์มันหายไปเลย
ตรงแชร์หายไปครับครับขอบคุณครับ
โอเคครับเอาใหม่ เดี๋ยวได้นะฮะ โอเคนะฮะผมให้ดูแล้วตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับนะฮะ โอเคครับนะฮะโอเคนะคิวบิกเขาโทรเตือนมาบอก
ครับ
โอเคนะฮะมี message บอกสไลด์ไม่ขึ้น <laughs> โอเคครับครับ นะฮะ โอเคผมให้เห็นนิดนึงก่อนนะฮะว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจาก Blocky ของ Google กับ MIT ผมเข้าใจว่าไม่ขึ้นตั้งแต่ตอนแถวๆนี้นะฮะ นะฮะซึ่ง จริงๆแล้วนะฮะก็คือ ตัวเนี้ย มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเวลาเราพัฒนาเนี่ยนะฮะMIT กับ Google เนี่ยทำขึ้นมาเป็นต้นแบบ แล้วเราก็เอามา Microbit ก็เอามาใครก็เอามาตอนนี้คือการพัฒนาเนี่ยมันมาจาก Google กับ MIT นะฮะซึ่งเราเล่นได้นะฮะพวกนี้คือถ้ามีโอกาสเนี่ยผมสามารถสอน coding เนี่ยนะฮะตัวไม่ต้องใช้ KidBright ก็ได้แต่ใช้ของ MIT เนี่ยนะฮะบอกว่า if ไอ้นู่นและนี่มาต่ออะไรทำอะไรเนี่ยนะฮะแล้วตรงด้านขวามือเนี่ยเป็นภาษา Python เป็นภาษา Python นะฮะเป็นภาษา Python ซึ่ง มัน map ไป มาหากัน เช่นเดียวกันกับ KidBright เนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเรียนต่อไปเนี่ยเราจะให้มันเป็น ถ้าเราไม่อยากให้เป็น Python เนี่ยเราอยากให้เป็น Java มันก็ขึ้นแบบ Java ภาษา Java นะฮะถ้าเราอยากจะให้ขึ้นเป็นภาษาอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ มันได้หมดนะฮะนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นที่มาของ ตัวบล็อก พอมาเป็น IDE ของเรานะฮะเป็น IDE ของเราก็คือหน้าตาก็จะเป็นเหมือนกับของ Google นะครับ ทุกอย่างก็คือ เราเห็นว่าตอนนี้นะฮะเรามีเป็นเวอร์ชัน1.6